สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับคุณครูท็อปก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กนะครับ นักเรียนครับคำว่าแม่เหล็กนักเรียนก็ได้ทราบเรื่องของคุณสมบัติมาแล้ว นะครับ แม่เหล็กมีกี่ขั้วครับนักเรียนแม่เหล็กมีอยู่สองขั้วนะครับซึ่งการใช้ประโยชน์นะครับจากแม่เหล็กมีอยู่มากมายหลากหลายประเภทแต่วันนี้นะครับคุณครูจะเอาความรู้พื้นฐานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนำแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ นักเรียนครับการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กนะครับก็คือ จากสมบัติแม่เหล็กตามที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วนะครับทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายๆคน รวมไปถึงนักประดิษฐ์นะครับ จะนำคุณสมบัติของแม่เหล็กมาประดิษฐ์มาใช้ประโยชน์ ในชีวิตประจำวันของพวกเราอย่างหลากหลาย นะครับอันนี้ก็คือเป็นการดัดแปลงของนักวิทยาศาสตร์ร่วมกับนักประดิษฐ์นะครับที่จะดัดแปลง แม่เหล็กมาใช้ประโยชน์อย่างเช่นหนึ่งครับนักเรียนใช้ทำเข็มทิศนักเรียนครับนักเรียนรู้จักเข็มทิศไหมครับ เข็มทิศนะครับ จะ มีแกนแม่เหล็กเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อค้นหาทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเดินเรือ นักบิน นะครับนักผจญภัยในป่ารวมถึงทหาร นะครับอ่าเหล่านี้นะครับบุคคลเหล่านี้หรือบุคคลกลุ่มนี้จะใช้นะครับเข็มทิศ เพื่อเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางอย่างถูกต้อง สมัยก่อนนะครับนักเรียนยังไม่มีโทรศัพท์ยังไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของ Google Map นะครับก็คือแผนที่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ทุกวันนี้นะครับ เรามีแล้วหรือเรียกง่ายว่า Siri พาไปหน่อยเห็นไหมพูด Siri พาไปหน่อยเราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับ ครับนักเรียนนักเรียนสังเกตนะครับรูปด้านล่างนะครับ อ่าตรงนี้นะครับนักเรียนสังเกตนะอันนี้คือรูปร่างหน้าตาของเข็มทิศนะครับซึ่งมันจะบ่งบอกในเรื่องของทิศทางไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกอย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่จะกำหนดทิศทางในการเดินทางต่อมาครับนักเรียน นักเรียนครับนักเรียนเคยเห็นไหมครับปั้นจั่นไฟฟ้า นะครับแม่เหล็กเอามาทำเป็นปั้นจั่นไฟฟ้าเพื่อที่จะทำการแยกในเรื่องของโลหะนะครับจากแหล่งเก็บขยะขนาดใหญ่หรือนะครับเพื่อแยกโลหะจำพวกเหล็ก อ่าซึ่งนะครับนักเรียนมองรูปภาพประกอบนะครับการทำงานของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับอาอาจจะใช้จากอ่า เฮลิคอปเตอร์นะครับใช้จากแบ็คโฮนะครับหรือจะเป็นปั้นจันนะครับในเรื่องของปั้นจันไฟฟ้าเพื่อที่จะทำ แม่เหล็กนะครับนำแม่เหล็กเหล่านี้มาใช้ประโยชน์โดยการดูดนะครับดูดเอาเหล็กหรือเอาแร่เหล็กต่างๆนะครับเพื่อที่จะคัดแยกนะครับคัดแยกออกจากขยะกองอื่นๆหรือคัดแยกจากเศษวัสดุอื่นๆนะครับอันนี้คือประโยชน์นะครับในการนำแม่เหล็กมาใช้ในเรื่องของส่วนส่วนใหญ่จะทำในเรื่องของงานก่อสร้างนะครับงานก่อสร้างหรือเกี่ยวกับเรื่องของการคัดแยก อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ต่อมาครับนักเรียน นักเรียนครับ การใช้ทำส่วนประกอบนะครับของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยุเรื่องของมอเตอร์ออดไฟฟ้านะครับรวมไปถึงเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าโทรทัศน์นะครับ ตู้เย็น กล่องดินสอกระดานแม่เหล็กหรือสิ่งอื่นๆที่ครูไม่ได้กล่าวมานะครับแต่ที่สิ่งที่ครูกล่าวมาคือนักเรียนสามารถมองเห็นภาพนะครับดังชัดเจนอย่างเช่นครับรูปที่หนึ่งรูปแรกนะครับรูปตรงนี้นะครับจะเป็นออดไฟฟ้านะครับนักเรียนออดไฟฟ้าจะมีแกนแม่เหล็กอยู่ด้านในเพื่อที่จะส่งสัญญาณนะครับเป็นการส่งสัญญาณเขาเรียกว่าแรงนะครับคลื่นแม่เหล็กอ่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะส่งออกนะครับส่งออกยังลำโพงนะครับก็จะได้ยินเสียงเหมือนกับที่โรงเรียนของพวกเรานะครับที่เป็นลำโพงนักเรียนเห็นไหมอ่าลำโพงก็จะมีแกนแม่เหล็กนะครับอยู่บริเวณปากของลำโพงเพื่อที่จะส่งกระแสในเรื่องของคลื่นนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและกระจายออกในรูปแบบของเสียงนะครับเราก็จะได้ยินอ่ากิ่งก็เช่นเดียวกันครับสมัยก่อนโรงเรียนบ้านมะแคเราอ่าเวลาแต่ก่อนเรายังไม่มีออดนะครับก็จะเป็นเรื่องของกิ่งนะครับไฟฟ้าถึงเวลาเราวิ่งไปกดกิ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องของแกนแม่เหล็กเพื่อที่จะสั่นในเรื่องของอ่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็จะส่งเสียงออกมา ต่อมาครับ อันนี้คือกระดิ่งนะกระดิ่งนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับกระดานแม่เหล็กครับนักเรียน อ่าอันนี้คือกระดานแม่เหล็ก กระดานแม่เหล็กนะครับนักเรียน ดูอยู่โรงเรียนของพวกเรานะครับก็มีทุกชั้นเรียนเลยนะครับมีทุกชั้นเรียนเวลาคุณครูสอนในรายวิชาต่างๆที่ใช้สื่อประกอบในเรื่องของการสอนก็จะใช้แม่เหล็กตรงนี้นะครับไปประกบกับกระดานแม่เหล็กแล้วก็ยึดติดกับในเรื่องของสื่อต่างๆที่คุณครูได้สอนกับนักเรียน อันนี้คือประโยชน์โดยตรงเลยในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนของพวกเรานะครับมีประโยชน์เยอะมากนะครับอันนี้คือกระดานแม่เหล็กทั้งเขียนได้ทั้งติดได้นะครับต่อมาครับนักเรียนกล่องดินสอครับในรูปภาพเดี๋ยวครูจะอธิบายตามรูปภาพนะครับกล่องดินสอนะครับบริเวณนะครับตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับอ่าจะเป็นขั้วของแม่เหล็กนะครับจะเป็นขั้วเหนือกับขั้วใต้เวลาประกบกันนะครับมันจะทำอะไรกันครับมันก็จะดูดกันเพราะเป็นขั้วที่ตรงกันข้าม มันก็จะเกิดการดูดกันอ่าอันนี้คือนะครับการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กนะครับซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้ แต่คุณครูยกตัวอย่างเพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจว่าอ๋อคุณครูท็อปบอกว่าประโยชน์จากการใช้แม่เหล็กนะครับหรือการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนักเรียนสามารถตอบได้เลยนะครับตอบได้เลยหรือยกตัวอย่างมาก็ได้นะครับอันนี้คือเรื่องของการนำแม่เหล็กนะครับมาใช้ประโยชน์ นะครับนักเรียนก็ทำความอ่านแล้วก็ทบทวนทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของการนำแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีคำถามหลังเรียนนะครับมาฝากนักเรียนเพื่อที่จะ ให้นักเรียนนะครับทบทวนวันนี้นะครับคุณครูจะยังไม่ตั้งคำถามคุณครูอยากจะทบทวนนะครับในเนื้อหาคุณครูจึงให้นักเรียนนะครับบันทึกเนื้อหาในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กนะครับ ลงในสมุดก็คือเราจดบันทึกลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะครับคุณครูก็จะเก็บคะแนนเป็นรายบุคคลให้ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเพียงเท่านี้ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับนักเรียนสามารถทักไลน์ถามหรือโทรหาคุณครูได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้พวกเราเข้าใจ โอเคครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ